ขอน้อมถวายความเคารพ พระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูป ที่เมตตาเกียรติมาร่วมเป็นเกียรติในการ พระราชทานเพลิงศพท่านพระเจ้าท่านเจ้าคุณพระเทพกิติมุนี อดีต เจ้าคณะจังหวัด หนองคาย ซึ่งถึงแก่มรณภาพ วันนี้ วัดศรีสะเกษ กับจังหวัดหนองคาย ร่วมกันเป็นเจ้าภาพในงานพระราชทานเพลิงศพดังกล่าว มีพระเถรานุเถระทั่วสามทิศมาร่วม เจริญ มาร่วมสวดพระพุทธมนต์ และก็แสดงพระธรรมเทศนา นอกจากนี้แล้วก็มาร่วมในการพระราชทานเพลิงศพ นับเป็นเกียรติแก่ท่านเจ้าคุณพระเทพกิติมุนียิ่งนัก ท่านมีนามเดิมว่าปไทย เป็นพระเถระที่เจริญรุ่งเรืองในพระศาสนา ตั้งแต่เป็น พระมหาปรริญญา ตั้งแต่เป็นพระมหาปรริญญาอยู่ที่จังหวัดหนองคาย วัดศรีสะเกษและก็ไปอยู่ประเทศนอกประเทศอินเดียและไปหลายประเทศดังกล่าว ในคราครั้งนี้ ท่านอายุถึง เก้าสิบสาม ปี อายุเท่ากับพระบรมราชินีพันปีหลวงดังกล่าวแล้ว ท่านถึงแก่มรณภาพ และก็จะทำการพระราชทานเพลิงศพ คณะสงฆ์ในเขตภาคแปด ในเขตหนตะวันออก เขตตะวันออกหนตะวันออกมีภาคแปดภาคเก้าภาคสิบภาคสิบเอ็ดและภาคสอง ภาคแปดก็มีจังหวัดอุดรธานีจังหวัดหนองคายจังหวัดเลยจังหวัดสกลนครจังหวัดหนองบัวลำพูและจังหวัดบึงกาฬ มาร่วม ประชุมพระราชทานเพลิงศพดังกล่าว ขอบุญกุศลที่พระเดชพระคุณทำงานเพื่อการคณะสงฆ์โดยตลอดมาเป็นระยะเวลาหลายปีดังกล่าว จงเป็นบุญ อันยิ่งใหญ่เพราะพระเดชพระคุณเป็นแบบอย่างแบบแผนแบบฉบับที่น่าอนุโมทนา มีความรู้ภาษาอังกฤษ เป็นผู้วางรากฐานในการ ก่อตั้ง สาขามหาวิทยาลมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เป็นสาขาที่หนึ่ง ใน สยามประเทศดังกล่าว นับเป็นสิ่งที่น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนาบัดนี้พระคุณท่านจากไปยังไม่มีวันกลับคณะสงฆ์ภาคแปด ขออาลัยระลึกถึงในคุณงานความดี แสนอาลัย หลวงพ่อดีอย่างนี้แท้ สุดจะแก้ให้ฟื้นคืนสังขาร มัจจุราชโหดร้ายไม่รู้การ บวชด่วนจากภาคท่านจากเราเศร้าอาลัย เพราะพระคุณนั้นมีพระคุณอันยิ่งใส ขอให้พระคุณอยู่ณสถานที่ใด ก็ได้ประสบทิพยสุขทิพยสมบัติณสถานที่แห่งนั้นเถิด